닭갈비
สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาที่ตลาดดงมุนเกาะเจจูเกาหลีใต้นะคะ ตลาดดงมุนเป็นตลาดกลางคืนของเกาะเจจูนะคะ มีของกินเยอะมากเลยค่ะ มีอะไรมั่งไปดูกันเลยค่ะ ข้าวร้านนี้อร่อยนะคะ รสชาติเหมือนข้าวหมกไก่บ้านเราเลย ใครมีโอกาสได้มาเที่ยวเกาะเจจูและได้มาเดินตลาดดงมุนนะคะ ลองซื้อไปทานค่ะ แนะนำอร่อยค่ะ ดูแล้วพ่อค้าร้านนี้เด็ดสุดเลยจ้ะในย่านนี้ เพราะว่าเรียกลูกค้าด้วยการเต้นนะคะ และลูกค้าเขาเยอะมากๆเลยนะคะ และเราคนหนึ่งค่ะที่เป็นลูกค้าซื้อกุ้งพ่อค้าร้านนี้นะคะ ถึงแม้แถวจะยาวก็ตามรอได้ค่ะ
โอ้ยฝั่งนี้เงียบเหงามาก ฝั่งนู้นมันคึกคืนพอ พ่อค้าเต้นหรือเปล่า หมูย่าง
ไก่ย่าง เจอกันใหม่ อี พี ถัดไป อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ช่อง Zaa Channel ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ